เทพมังกรแห่งภูผาเฟิ่งหวง ในดินแดนอันไกลโพ้นมีเทือกเขาสูงชันที่เรียกว่าภูผาเฟิ่งหวง ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตที่หายาก และลี้ลับตามตำนานเล่าขานว่าภูเขาแห่งนี้เป็นที่ประทับของเทพมังกรหยกผู้เป็นเทพเจ้าที่ปกป้องดินแดนจากภัยพิบัติและศัตรูที่ไร้กาจเทพมังกรหยกนั้นมีลำตัวสีเขียวมรกตเป็นประกายและมีพลังควบคุมทั้งฟ้าและดิน ตำนานกล่าวว่าเมื่อหลายพันปีก่อนดินแดนแห่งนี้เคยเผชิญกับภัยพิบัติครั้งใหญ่ฝนไม่ตกตามฤดูกาลนาข้าวเหือดแห้งผู้คนอดอยากล้มตายกันเป็นจำนวนมากเทพมังกรหยกจึงตัดสินใจลงมาจากภูผาเฟิ่งหวงเพื่อช่วยเหลือผู้คนพระองค์ได้สร้างทะเลสาบใหญ่ขึ้นกลางเทือกเขาและเรียกน้ำฝนลงมาทำให้ดินแดนกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง หลังจากที่ภัยพิบัติสิ้นสุดเทพมังกรหยกได้หายตัวไปและไม่เคยปรากฏตัวให้ผู้ใดเห็นอีกเลยอย่างไรก็ตามชาวบ้านยังคงบูชาและกราบไหว้เทพมังกรหยกณทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์ที่พระองค์สร้างไว้โดยหวังว่าพระองค์จะยังคงปกป้องดินแดนจากภัยร้ายต่อไป ในยุคสมัยปัจจุบันดินแดนรอบภูผาเฟิ่งหวงเจริญรุ่งเรืองด้วยการเกษตรและการค้าที่สำคัญชาวบ้านยังคงกราบไหว้บูชาเทพมังกรหยกและมีการจัดพิธีประจำปีเพื่อแสดงความขอบคุณต่อเทพมังกรหยกทุกปีในวันที่จัดพิธีทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์จะส่องประกายสีเขียวมรกตอย่างน่าอัศจรรย์และทุกคนเชื่อว่าเป็นสัญญาณว่าเทพมังกรหยกยังคงปกป้องพวกเขา แต่แล้ววันหนึ่งความสงบสุขก็ถูกท้าทายเมื่อมีอาณาจักรอื่น ที่แสวงหาพลังอำนาจบุกเข้ามายึดครองดินแดนแห่งนี้พวกเขาทำลายป่าไม้ทำลายที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าและแสวงหาสมบัติจากภูผาเฟิ่งหวงโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบที่เกิดขึ้น ชาวบ้านที่หวาดกลัวจึงรวมตัวกันเพื่ออธิษฐานขอความช่วยเหลือจากเทพมังกรหยกณทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์พวกเขาร้องขอให้พระองค์กลับมาปกป้องพวกเขาอีกครั้งทันใดนั้นท้องฟ้าก็มืดครึ้มพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นและทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์ก็เริ่มส่องประกายแสงสีเขียวเข้มออกมา ในยามวิกฤตเทพมังกรหยกก็ปรากฏตัวขึ้นจากทะเลสาบลำตัวของพระองค์ยาวเหยียดขึ้นสู่ท้องฟ้าและดวงตาส่องประกายสีเขียวมรกตอย่างน่าเกรงขามพระองค์คำรามกึกก้องจนภูเขาสะเทือนและสร้างกระแสน้ำอันรุนแรงพัดพาศัตรูออกไปจากดินแดนช่วยชาวบ้านให้พ้นจากการรุกราน หลังจากที่ศัตรูถูกขับไล่เทพมังกรหยกก็หายตัวไปอีกครั้งแต่ชาวบ้านก็เชื่อมั่นว่าพระองค์ยังคงอยู่ในที่ใดที่หนึ่งบนภูผาเฟิ่งหวงคอยปกป้องดินแดนแห่งนี้จากภัยร้าย ตำนานนี้สอนให้เห็นถึงความศรัทธาความสามัคคีและการเคารพธรรมชาติ รวมถึงการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมดุลและไม่ทำลายล้างสิ่งที่เราไม่เข้าใจ